สิ่งเดียวที่คุณต้องการเพื่อรักษาตัวเอง แต่ไม่มีใครพูดถึงเลย จะเกิดอะไรขึ้นถ้าทุกอย่างที่คุณเคยได้ยินเรื่องการรักษา คือเรื่องโกหกทั้งหมด อุตสาหกรรมสุขภาพมูลค่า 4.5 ล้านล้านดอลลาร์ ไม่อยากให้คุณรู้ความจริงนี้ พลังการรักษาที่ทรงพลังที่สุดในจักรวาล ไม่ได้อยู่ในยาการรักษาหรือหมอ มันถูกซ่อนอยู่ในตัวคุณเอง ภูมิปัญญาโบราณนี้ถูกซ่อนไว้หลายศตวรรษ และตอนนี้ได้รับการยืนยันโดยวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ แต่คนส่วนใหญ่จะไม่มีวันได้ยินมันเลย ผู้ที่เข้าถึงพลังภายในนี้ มักฟื้นตัวได้อย่างน่าอัศจรรย์จนหมองงวย วันนี้ฉันจะเปิดเผยความลับนี้ เมื่อดูจบคลิปนี้ คุณจะเข้าใจว่าทำไมคนส่วนใหญ่ไม่เคยหายขาดจริงๆ และจะรู้วิธีเปิดสวิตช์ภายใน ที่ช่วยพลิกโรคและบรรเทาความเจ็บปวดทางใจ นี่ไม่ใช่แค่คำพูด แต่มันคือกุญแจสู่พลังการรักษาธรรมชาติของร่างกายคุณ ธรรมชาติของการรักษา หมอโบราณชื่อฮิปโปเครติสเคยกล่าวว่า การรักษาเป็นเรื่องของเวลา แต่บางครั้งมันก็เป็นเรื่องของโอกาสด้วย โอกาสอะไรน่าหรือ โอกาสที่จะหันกลับมามองข้างในตัวเอง ตลอดประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา หมอและผู้รักษาจากทุกวัฒนธรรมค้นพบความจริงหนึ่งเดียวกัน ร่างกายและจิตใจของคุณ รู้วิธีรักษาตัวเองตามธรรมชาติอยู่แล้ว คุณไม่ใช่แค่ร่างกายที่ต้องพึ่งการรักษาจากภายนอก แต่คุณคือระบบพลังงานที่มีพลังการรักษาตัวเองอันมหัศจรรย์ ศาสตร์การรักษาโบราณจากจีนอินเดียและชนพื้นเมือง ต่างก็ยอมรับพลังการรักษาภายในนี้มาหลายพันปีแล้ว วันนี้วิทยาศาสตร์สมัยใหม่ก็ยืนยันเช่นเดียวกัน ดร.เฮอร์เบิร์ต เบนสันจากฮาร์วาร์ดแสดงให้เห็นว่าร่างกายจะเปิดระบบการรักษา เมื่อเรามุ่งความสนใจกลับมาข้างในตัวเอง ดร.แคนเดส เพิร์ธค้นพบว่า อารมณ์ของเราส่งผลโดยตรงต่อสุขภาพร่างกาย ผ่านสารเคมีที่เชื่อมโยงระหว่างจิตใจกับร่างกาย นักวิทยาศาสตร์ยืนยันแล้วว่า ความคิดของเราส่งผลต่อภูมิคุ้มกันโดยตรง เมื่อเรามอบอำนาจการรักษาให้กับคนอื่น อาจรู้สึกดีขึ้นชั่วคราว แต่แทบไม่เคยหายขาดเลย นี่แหละเหตุผลที่คนจำนวนมาก เปลี่ยนหมอไปเรื่อยรักษาแล้วก็รักษาอีก แต่ไม่เคยหายขาดจริงๆ การรักษาที่แท้จริงเกิดขึ้น เมื่อเรากลับมาเชื่อมต่อกับพลังภายในตัวเราเอง รากของความทุกข์ ทำไมเราถึงทุกข์ พระพุทธเจ้าค้นพบความจริงเมื่อ 2,500 ปีก่อน ว่าความทุกข์เกิดจากการยึดติด เมื่อเรายึดติดกับสิ่งที่อยากให้มันเป็น เราสร้างความเจ็บปวดให้ตัวเองทันที นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อเราพยายามหาการรักษาจากภายนอกตลอดเวลา กลายเป็นการพึ่งยาหมอหรือการรักษาที่แค่กดอาการไว้ แต่ไม่เคยแก้ที่ต้นเหตุเลย จิตใจของคุณกำหนดสุขภาพของคุณมากกว่าที่เราคิด นักวิจัยพบว่าความคิดด้านลบ จะกระตุ้นฮอร์โมนความเครียดที่ทำให้ภูมิคุ้มกันอ่อนแอ ในขณะที่ความคิดเชิงบวก จะกระตุ้นสารเคมีแห่งการรักษาในร่างกาย นี่ไม่ใช่เรื่องเพ้อฝัน แต่มันได้รับการยืนยันแล้วในงานวิจัยหลายพันชิ้นทั่วโลก พลังในการรักษาอยู่กับคุณมาตลอด ราฟวันโด เอเมอร์สันนักกวีเคยเขียนว่า สิ่งที่อยู่เบื้องหลังเราและสิ่งที่อยู่ข้างหน้าเรา เป็นเรื่องเล็กน้อยเมื่อเทียบกับสิ่งที่อยู่ภายในตัวเรา นี่ไม่ใช่การปฏิเสธความช่วยเหลือจากภายนอก แต่มันคือการเข้าใจว่าการรักษาจากภายนอก จะได้ผลดีที่สุดเมื่อมันปลุกพลังการรักษาธรรมชาติในตัวเรา การอยู่กับปัจจุบันขณะอย่างเต็มที่ คือกุญแจสำคัญของกระบวนการรักษา เมื่อคุณเอาแต่คิดถึงอดีตที่เจ็บปวด หรือกังวลกับปัญหาในอนาคต ร่างกายของคุณจะอยู่ในภาวะเครียดตลอดเวลา ซึ่งขัดขวางการรักษา แต่เมื่อคุณนำสติกลับมาอยู่กับปัจจุบัน คุณจะหยุดวงจรความเครียดนั้นทันที และเปิดโอกาสให้การรักษาเริ่มต้นขึ้น เราทุกคนต่างมีบาดแผลในใจ จากประสบการณ์ที่เจ็บปวดในอดีต บาดแผลเหล่านั้นยังคงส่งผลต่อเรา จนกว่าเราจะยอมปล่อยวางอย่างแท้จริง การปล่อยวางไม่ได้หมายถึงการลืม แต่มันคือการปลดปล่อยตัวเองจากน้ำหนักทางอารมณ์นั้น เมื่อคุณยึดติดกับความเจ็บปวดในอดีต มันเหมือนกับคุณกำลังดื่มยาพิษ แล้วหวังให้คนอื่นเจ็บปวดแทน คนที่ทุกข์จริงๆ คือตัวคุณเอง การยืนยันจากภายนอกและการเปลี่ยนแปลง คำเตือนสิ่งที่ฉันจะบอกต่อไปนี้ อาจทำให้คุณต้องทบทวนทุกอย่างที่เคยเชื่อมาเกี่ยวกับการรักษา ตั้งแต่เด็กเราถูกสอนให้เชื่อว่า คุณค่าสุขภาพและความสุขของเรา ต้องได้รับการยืนยันจากคนอื่น การฝังความเชื่อนี้ลึกมาก จนทำให้คนถึง 83% เชื่อหมอแปลกหน้ามากกว่าเสียงของร่างกายตัวเอง ความเชื่อนี้สร้างสิ่งที่นักจิตวิทยาเรียกว่า การควบคุมจากภายนอก เป็นเหมือนคุกในใจที่ทำให้การรักษาแทบเป็นไปไม่ได้เลย ทำไมถึงเป็นแบบนั้น ทุกครั้งที่คุณมอบอำนาจการรักษาให้กับคนนอก สมองของคุณจะสร้างเส้นทางใหม่ ที่คาดหวังความช่วยเหลือจากภายนอกเสมอ ร่างกายของคุณเปลี่ยนแปลงจริงๆ จนกลายเป็นว่าต้องได้รับการยืนยันจากภายนอกก่อนถึงจะเริ่มรักษาได้ ดร.ลิซ่า แรงคินค้นพบเรื่องนี้ ในการวิจัยที่สถาบันการแพทย์จิตใจและร่างกาย เธอพบว่าคนไข้ที่กลับมาเชื่อมั่นในพลังของตัวเอง มีอัตราการฟื้นตัวสูงกว่าคนที่ยังพึ่งพาการยืนยันจากภายนอกถึง 3 เท่า สิ่งที่ต่างกันไม่ใช่การรักษา แต่เป็นว่าใครคือผู้ที่ควบคุมการรักษาจริงๆ ความเจ็บปวดและความท้าทาย ไม่ได้เป็นการลงโทษแบบสุ่ม แต่มันคือสารส่งสัญญาณที่สำคัญมาก เมื่อเราพยายามปิดเสียงของมันด้วยการแก้ปัญหาแบบเร็วๆ เรากำลังพลาดข้อความสำคัญที่ช่วยชีวิตเราได้ ทุกอาการที่คุณพยายามต่อสู้ อาจเป็นประตูสำคัญสู่การรักษาที่ลึกที่สุดของคุณเอง ดร.ปีเตอร์ ลาวีนผู้เชี่ยวชาญด้านบาดแผล ค้นพบว่าการหยุดนิ่งที่มาพร้อมกับความกลัว จะกระตุ้นภาวะบาดแผล แต่การหยุดนิ่งแบบเดียวกัน เมื่อมาพร้อมกับความปลอดภัย จะเปิดการรักษาแทน ประสบการณ์ที่คุณหลีกเลี่ยงมาตลอด อาจเป็นยาที่คุณต้องการที่สุด แต่ต้องเข้าหามันด้วยพลังจากภายใน ไม่ใช่ความพึ่งพาจากภายนอก เทคโนโลยีการรักษาที่ทรงพลังที่สุดบนโลกนี้ ไม่ได้อยู่ในโรงพยาบาลหรือห้องแลบ แต่มันคือช่วงเวลาที่คุณตระหนักว่า คุณเอง not หมอไม่ใช่กูรูหรือคู่ชีวิต คือผู้มีอำนาจสูงสุดในเส้นทางการรักษาของตัวเอง การเปลี่ยนมุมมองเพียงครั้งเดียวนี้ จะกระตุ้นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีในร่างกายทันที มันสามารถปลุกยีนการรักษาที่ซ่อนอยู่ และฟื้นฟูการสื่อสารระดับเซลล์ได้อย่างรวดเร็ว ความสงบและสันติภายใน มีความจริงที่น่าตกใจ ซึ่งครูสอนสมาธิส่วนใหญ่ไม่เคยบอกคุณเลย เสียงรบกวนที่ถาโถมเข้ามาในจิตใจคุณทุกวัน ไม่ใช่แค่เรื่องน่ารำคาญ แต่มันกำลังฆ่าศักยภาพการรักษาของคุณอย่างช้าๆ ทุกการแจ้งเตือนทุกพาดหัวข่าว ทุกความกังวลเกี่ยวกับวันพรุ่งนี้ มันกำลังรบกวนเส้นทางประสาทที่สำคัญต่อการฟื้นฟูร่างกาย นี่ไม่ใช่แค่เปรียบเปรยแต่มันคือข้อเท็จจริงทางชีววิทยา งานวิจัยจากสถาบันแม็กแพลงพบว่า คนทั่วไปมีความคิดรบกวนถึง 6,200 ครั้งต่อวัน แต่ละครั้งจะปล่อยสารเคมีความเครียดเล็กๆ ที่เปลี่ยนโหมดยีนของคุณจากโหมดรักษา ไปเป็นโหมดเอาตัวรอด นี่คือเหตุผลที่การรักษาแม้จะแพงแค่ไหน ก็มักล้มเหลวเพราะคลื่นการรักษาของร่างกายคุณ ถูกรบกวนจากความวุ่นวายทางจิตใจตลอดเวลา แต่ข่าวดีคือเพียงแค่ 7 นาทีของความเงียบแท้จริง การสงบนิ่งอย่างสมบูรณ์ สามารถรีเซ็ตระบบประสาทอัตโนมัติทั้งระบบได้ และเปิดการตอบสนองที่เรียกว่า การผ่อนคลายตามที่นักวิทยาศาสตร์เรียกกัน ภาวะประสาทนี้จะกระตุ้นฮอร์โมนการรักษาที่ไม่มียาไหนทำได้เลย เซนโบราณเรียกสภาวะนี้ว่ามุชิน หรือไร้จิตคิด ซึ่งการรักษาจะไหลเวียนได้อย่างอิสระ ผู้บัญชาการหน่วยซีลมาร์ค DY ค้นพบพลังนี้ในสนามรบจริง เขาใช้เทคนิคที่เรียกว่าการหายใจเป็นกล่อง เพื่อเข้าถึงความสงบนิ่งอย่างสมบูรณ์ท่ามกลางความวุ่นวาย DY อธิบายว่า เมื่อเรามีความเงียบภายในอย่างสมบูรณ์ ร่างกายจะเข้าถึงกลไกการซ่อมแซม ที่ซ่อนอยู่และไม่ทำงานเวลาจิตใจวุ่นวาย ผลลัพธ์ที่ได้มันทรงพลังมาก จนเทคนิคนี้กลายเป็นมาตรฐานในการฝึกของหน่วยรบพิเศษทั่วโลก อะไรคือความต่างระหว่างการพักผ่อนแบบผิวเผิน กับการรักษาอย่างลึกซึ้ง คำตอบคือความนิ่งและเจตนา เมื่อคุณเข้าสู่ความสงบอย่างมีจุดประสงค์ เพื่อเปิดพลังการรักษา มันจะสร้างสิ่งที่นักประสาทวิทยาเรียกว่า การเปลี่ยนโครงสร้างสมองอย่างมีเจตนา นี่ไม่ใช่การพักผ่อนเฉยๆ แต่มันคือการฟื้นฟูแบบ active เซนมีคำถามโบราณที่ว่า เสียงของการตบมือด้วยมือเดียวคืออะไร คำตอบไม่ได้อยู่ที่ความคิด แต่มันอยู่ที่การสัมผัสโดยตรงกับความนิ่ง เพราะในความเงียบนี้เอง ร่างกายจะจำแบบแผนสุขภาพที่สมบูรณ์แบบได้อีกครั้ง สถาบันการฝังเข็มการแพทย์อเมริกัน ยอมรับแล้วว่าสภาวะสงบภายในนี้ ไม่ใช่แค่การปลอบใจทางจิตใจ แต่มันคือสิ่งที่จำเป็นสำหรับการฟื้นฟูระดับเซลล์ในร่างกายจริงๆ ถามตัวเองดูสิว่า ครั้งสุดท้ายที่คุณเงียบจริงๆนั้นคือเมื่อไหร่ ถ้าคุณเหมือนคนส่วนใหญ่ คำตอบอาจน่าตกใจ หลายวันหลายสัปดาห์หรือหลายปีมาแล้ว และสิ่งนี้เองอาจเป็นตัวการสำคัญ ที่ทำให้การรักษาของคุณล่าช้า ในขณะที่ทุกคนมัวแต่หาอะไรมาเพิ่ม ในกระบวนการรักษา สิ่งสำคัญจริงๆ คือสิ่งที่ต้องลบออก คือต้องลบเสียงรบกวนทางจิตใจ ที่บังพลังการรักษาตามธรรมชาติของคุณ สิ่งเดียวที่คุณต้องการคืออะไร คำตอบในมุมมองเซนคือ การตระหนักถึงธรรมชาติที่แท้จริงของตัวเอง ที่เซนเรียกว่าพุทธภายใน นี่คือการตระหนักอย่างลึกซึ้งว่า แท้จริงแล้วคุณไม่เคยเสียหายหรือแตกสลาย เลย พระพุทธเจ้าตรัสว่า บาดแผลคือที่ที่แสงส่องเข้ามา คำสอนนี้เผยให้เห็นความลับสำคัญว่า บาดแผลของคุณไม่ใช่อุปสรรคในการรักษาเลย แต่มันคือประตูสู่ความสมบูรณ์ของคุณเอง เหล่าเซนมาสเตอร์เข้าใจดีว่า การรักษาไม่ได้เกิดจากการเติมอะไรใหม่ๆ หรือพยายามซ่อมแซมสิ่งที่เสีย แต่เกิดจากการลบม่านมายา ที่บดบังธรรมชาติที่สมบูรณ์อยู่แล้วของคุณ นี่แหละที่พระพุทธเจ้าหมายถึง เมื่อท่านตรัสว่า ตัวคุณเองนั้นมีค่าไม่แพ้ใครในจักรวาล คุณสมควรได้รับความรักและความเมตตา ท่านไม่ได้แค่ปลอบใจคุณ แต่ท่านเปิดเผยยารักษาที่แท้จริง คือการรู้จักตัวเองอย่างแท้จริง นี่ไม่ใช่แค่ปรัชญาโบราณที่ห่างไกลวิทยาศาสตร์นะ แต่มันตรงกับสิ่งที่งานวิจัยล้ำสมัยยืนยันแล้วว่า DNA ของเราจะเปลี่ยนการทำงาน ตามสิ่งที่เรารู้สึกเกี่ยวกับตัวเอง เมื่อคุณตระหนักถึงความสมบูรณ์ภายในตัวเอง ยีนจะเปิดกระบวนการรักษาทันที ในขณะที่ถ้าคุณมองตัวเองว่าพัง การรักษาจะชะงักทันทีเช่นกัน นักวิทยาศาสตร์ดรกาโบ มาเต ผู้เชี่ยวชาญด้านบาดแผลชื่อดังอธิบายว่า สภาพร่างกายไม่สามารถแยกออกจากสำนึกของบุคคลนั้นได้ สิ่งนี้สอดคล้องกับคำสอนของเซน ที่บอกว่าไม่มีการแบ่งแยกระหว่างจิตใจและร่างกาย และไม่มีการแยกระหว่างสำนึกและการรักษา การตระหนักถึงความสมบูรณ์ภายใน ไม่ใช่แค่ปลอบใจจิตใจ แต่มันสร้างการเปลี่ยนแปลงจริงๆในร่างกายคุณ แนวทางของเซนในการรักษานั้นทรงพลังมาก เพราะมันไม่ได้พยายามแก้ไขอะไรเลย แต่มันจะค่อยๆลบสิ่งที่บังตา เพื่อให้คุณสัมผัสกับธรรมชาติที่สมบูรณ์เดิมแท้ของตัวเอง ตามคำพังเพยเซนที่ว่า อุปสรรคก็คือเส้นทาง ในขณะที่การแพทย์สมัยใหม่มองอาการว่า เป็นสิ่งที่ต้องกำจัดออกไป เซนกลับมองว่า อาการเหล่านั้นคือป้ายบอกทาง ที่ชี้พาเรากลับไปสู่ธรรมชาติแท้จริงของตัวเอง การเปลี่ยนมุมมองเพียงเล็กน้อยนี้ สามารถปลดล็อกศักยภาพการรักษา ที่หลายคนไม่เคยเข้าถึงทั้งชีวิต การลงมือปฏิบัติจริง ตอนนี้ฉันจะแบ่งปัน 3 เทคนิคเซนง่ายๆ ที่ช่วยเปิดพลังการรักษาภายในของคุณได้ทันที เทคนิคแรก การอยู่กับร่างกายอย่างสมบูรณ์ หรือที่เซนเรียกว่าชิคันธาสะ คือการนั่งเงียบๆอย่างมีสติ รับรู้ร่างกายโดยไม่ต้องพยายามเปลี่ยนแปลงอะไร ตามที่เซนมาสเตอร์โดเกนสอนว่า การศึกษาธรรมะคือการศึกษาตัวเอง การศึกษาตัวเองคือลืมตัวเอง ให้คุณเอาสติไปวางบนจุดที่ต้องการรักษา ไม่ต้องพยายามแก้ไขแค่รับรู้ด้วยสติเต็มร้อย เซนสอนว่าความตื่นรู้นั่นแหละคือยารักษา ไม่ใช่การกระทำใดๆที่คุณพยายามทำเพื่อหาย ดร.จอห์น คาบัตซิน ผู้ก่อตั้งโปรแกรมการลดความเครียดด้วยสติ พิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์แล้วว่า ผู้ป่วยที่ฝึกสติอย่างต่อเนื่อง มีอาการปวดเรื้อรัง และความวิตกกังวลดีขึ้นอย่างชัดเจน เขาเคยพูดไว้ว่า คุณหยุดคลื่นไม่ได้แต่คุณเรียนรู้ที่จะเล่นกับมันได้ เทคนิคที่ 2 การไม่ยึดติดกับอารมณ์ หรือหลักความไม่เที่ยงของเซน อารมณ์ก็เหมือนเมฆบนฟ้า มาแล้วก็ไปแต่เรามักจะไปเกาะมันไว้แน่น พระพุทธเจ้าสอนว่า การยึดติดคือรากเหง้าของทุกข์ แทนที่จะจมอยู่กับอารมณ์ แค่เฝ้าดูมันเหมือนใบไม้ที่ลอยไปตามลำธาร เมื่ออารมณ์รุนแรงเกิดขึ้น เซนแนะนำให้ยอมรับอย่างสมบูรณ์ ไม่ต้องผลักไสไม่ต้องเกาะเกี่ยว ปล่อยให้มันเคลื่อนไหวไปในพื้นที่ของสติ ดร.ทาราบรักผู้เชี่ยวชาญการทำสมาธิ พัฒนาวิธีเรนที่ดังไปทั่วโลก เน้นการรับรู้อนุญาตสังเกตและปลอบโยนตัวเอง เทคนิคที่ 3 การวางความยึดมั่นในตัวตน พระพุทธเจ้าสอนหลักอนัตตาหรือไม่มีตัวตนถาวร ความทุกข์เกิดขึ้นเพราะเรายึดติดกับอัตลักษณ์เล็กๆ ที่เต็มไปด้วยความคิดและความทรงจำ เซนมาสเตอร์ติช นัท ฮันห์เคยบอกว่า คลื่นไม่จำเป็นต้องตายเพื่อเป็นน้ำเพราะมันคือน้ำอยู่แล้ว ลองถามตัวเองว่า ฉันคือใครก่อนที่ความคิดจะเกิดขึ้น แล้วพักอยู่กับสภาวะเปิดโล่งนั้น ก่อนที่เรื่องราวใด ๆ จะเกิดขึ้นในใจคุณ